เป็นห้องมุมนะครับ ซ้ายขวาไม่ติดใครนะครับ จะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะมี เตาไฟฟ้าที่ดูดควันให้ แล้วก็เข้ามานะครับก็เจอห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ตู้เย็นนะครับ แอร์สามตัวนะครับ อันนี้เป็นสภาพห้องที่ยังไม่ได้คลีนนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะลูกค้าเพิ่งย้ายออก อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น The Mall นะครับ ระเบียงห้องเนี่ยจะมีทั้งหมดสองระเบียงนะครับ ขอโทษนะครับ มี มีหนึ่งระเบียงนะครับ แต่สองวิว อันนี้จะเป็นวิวฝั่งเดียวกับระเบียงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ บิวอิน อันนี้อีกห้องหนึ่ง อันนี้วิว วิวฝั่งนี้นะครับ เป็นเส้นกาญจนานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า